ตัวเดียวคือจบได้หมดทุกอย่างครับ
สวัสดีครับช่างโยโดรนเกษตรครับมีโดรนมีอาชีพครับผมวันนี้ผมมา ส่งโดรน สุดฮอตที่บ้านวังน้ำบ่อ
ผมพิราม
ผมพิรามนะครับผม อีกหนึ่งลำนะครับวันนี้มาส่งให้กับ น้องเวฟนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็วันนี้มาส่งให้กับน้องเวฟนะครับเป็นนักบินที่เคยบินโดรนประกอบเนาะ
ใช่ครับสิบเจ็ดลิตรครับ
สิบเจ็ดลิตรนะครับผมบินมา
ก็สองปีครับ
สองปีอ่าสองปีก็ถึงจุดที่จะต้อง
ใช่ครับ เปลี่ยน
เติบโต
ครับ <laughs> ขยาย
อ่าเติบโตนะครับขยายเนาะขยายงานก็คือปกติเวฟจะได้เฉพาะงานพ่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้เอามา
หวาน
เพื่อต่อยอดหว่าน
ครับ
หว่านปุ๋ยหว่านข้าวขยายว่างั้นอ่าให้ให้งานมันได้งานเยอะขึ้นอ่าใช่ไหมได้งานเยอะขึ้นมีรายได้เข้าบ้านเยอะขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวพา
ครับขยาย ได้มากขึ้นใช่ครับ
เวฟมาชมนะครับว่าแคมเปญที่เราจัดให้น้องเวฟนะครับเรามีอะไรให้บ้างนะครับในชุดนี้นะครับผมเครื่องปั่นไฟนะครับผมเครื่องปั่นไฟเป็นเครื่องประกอบนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับผมอีซูนะครับผมฝาทองนะครับผมตัวนี้ ตู้ control ของเรานะครับตัวนี้เรา ทำปลั๊กนะครับเป็นปลั๊กหนึ่งเฟสก็คือให้สองปลั๊กนะครับผม สามเฟสให้อีกหนึ่งปลั๊กนะครับผมแล้วก็มีปลั๊กสำหรับใช้งานนะครับผมเป็นปลั๊ก outdoor เนาะเอาไว้เสียบ พัดลมนะครับผมหรือชาร์จแบตรีโมทแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะครับก็มีให้ครบไปเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มี มาตรแสดงนะครับผม พวกโวลต์พวกแอมป์ต่างๆนะครับผมเพื่อให้ได้ดูค่านะครับว่ามันมี กระแสไฟตกหรือกระแสไฟเกินอะไรไหมนะครับผมตัวนี้ก็จะแสดงค่าให้เราได้เห็นด้วยนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ไดที่เราเลือกใช้จะเป็นไดสิบแปดกิโลนะครับผมยี่สิบสอง เค วี เอ นะครับผมตัวนี้บอกได้เลยว่ากระแสไฟเหลือๆนะครับกับการที่ชาร์จโดรน ที สี่สิบ นะครับ ที่ใช้กับเครื่องชาร์จจะเป็นเครื่องชาร์จ ที สี่สิบ โดยตรงก็ดีนะครับหรือเป็นเครื่องชาร์จ ที สามสิบ ก็ดีนะครับผมน้องเวฟเลือกเป็น เครื่องชาร์จเป็น ที สามสิบ นะครับเพราะจะได้ชาร์จที่หน้างานนะครับด้วยนะครับหน้างานก็คือใช้เป็นไฟหนึ่งเฟสเนาะส่วนกลับมาถึงบ้านก็สามารถที่จะมาเสียบไฟที่บ้านได้อีกนะครับผมแต่ถ้าคนไหนนะครับที่ไฟที่บ้านนะครับมีไฟสามเฟสนะครับก็สามารถใช้เป็นเครื่องชาร์จ ที สี่สิบ ได้นะครับก็สามารถชาร์จได้ทั้งในบ้านนะครับแล้วก็ ที่หน้างานได้ด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องปั่นไฟตัวนี้เราทำมารองรับหมดแล้วนะครับผมและที่เห็นเด่นๆเลยก็จะเป็นในส่วนของถังน้ำนะครับตัวนี้นะครับ ดีไซน์ของเรานะครับก็คือเครื่องปั่นไฟเนี่ยถ้าเป็นเครื่องปั่นไฟใหญ่นะครับมันจะกินเนื้อที่นะครับมันจะไม่มีเนื้อที่ให้เราวางสิ่งของนะครับตัวนี้เราเซตให้ถังนะครับถังน้ำนะครับสองร้อยลิตรนะครับสามารถมาวางอยู่บน เครื่องปั่นไฟได้เลยนะครับทำให้เนี่ยครับพื้นที่ตรงนี้ครับเหลือให้เราใช้งานได้แบบเต็มที่เลยนะครับผมเรามีตัวตะแกรงนะครับตะแกรงด้านหน้านะฮะตะแกรงด้านหน้าตัวนี้จะเป็นกันไม่ให้กิ่งไม้หรือเศษอะไรต่างๆนะครับเข้าไปกระแทกหม้อน้ำนะครับแล้วก็ ทำให้เสียหายเนาะท่อไทเทนะครับเป็นท่อแต่งนะครับถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับผมเสียงแบบ เล้าๆเลยนะครับนะครับรับประกันนะครับผมหนึ่งปีนะครับผมรับประกันทั้งเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ตัวไดนะครับ ตัวลำ ที สี่สิบนะครับแปดใบพัดนะครับผมสี่สิบลิตรนะครับผมหว่านปุ๋ยห้าสิบโลนะครับตัวนี้นะครับสบายๆลุยงานกันแบบยาวๆนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับผมอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้เราให้เป็นของ ดี เจ ไอ เลยของแท้เลยนะครับผมของ ดี เจ ไอ นะครับ แบตสำรองนะครับแบตสำรองรีโมทอ่าเราก็ให้นะครับอันนี้ก็คือเป็นของแท้มีรับประกันทุกอย่างเนาะตัวนี้เนาะ ใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับแล้วก็ครอบกล้องเนาะอ่าเหมือนเดิมนะครับครอบกล้องเรามีให้นะครับแถม wrap คุมให้อีกชั้นหนึ่งนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยตัวเนี้ย ปัญหาที่เอาไปใช้กันแล้วถอดทิ้งกันเพราะว่าหนึ่งเลยใช้ไปปั๊บตัวนี้ไม่ได้ wrap โดนละอองยาเหลือง อ่าแต่ถ้า wrap ตัวนี้มันจะช่วยป้องกันให้ตัวนี้มันไม่เหลืองไม่ฝ้าเนาะแล้วก็ตัวนี้เรามีอ่ายางกันกระแทกให้ด้วยนะครับใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่า แล้วก็ตัวนี้มีตัวอ่าตีตุ๊กแกนะครับ ล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเพื่อป้องกันแขนตัวนี้นะครับเด้งเนาะอ่าตัวนี้จะล็อกอีกหนึ่งชั้นนะครับผมผ้าคลุมโดรนนะครับผ้าคลุมโดรนเราก็มีให้นะครับเป็นของตัว ที สี่สิบ เลยนะครับปลั๊กตัวนี้แถมไปให้ด้วยนะครับผมครบชุดไปเลยนะครับถังเติมยานะครับสิบลิตรนะครับผมถังหว่านนะครับห้าสิบโลตัวนี้เราใส่แผ่นเลสกันกระเด็นให้ด้วยนะครับผม เสร็จปั๊บมีนี่นะครับ อันนี้ขาดขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือในส่วนของตัว ดับเบิลยู ดี นะครับผม ดับเบิลยู ดี เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับพวกลูกปืนนะครับผมกันสนิมนะครับตัวนี้ฉีดเข้าพวกอ่ามอเตอร์ปั๊มมอเตอร์เจ็ต อ่ามอเตอร์ใบพัดนะครับอะไรที่มันหมุนหมุนนะครับแล้วมีลูกปืนครับใช้ตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นอ่าสเปรย์ล้างหน้าคอนแทคนะครับตัวนี้จะใช้ในส่วนของการล้างขั้วแบตนะครับขั้วแบตขั้วโดรนนะครับผมตัวนี้เลยนะครับถ้าขั้วสะอาดนะครับผมไม่ไม่สกปรกนะครับจะทำให้ยืดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวพัดลมนะครับผมรับพัดลมระบายความร้อนนะครับของตัวแบต ที สี่สิบ นะครับผมแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ ที สี่สิบ นะครับผมสามก้อนเลย นะครับเซตนี้นะครับสามก้อนเลยครับ ตัวนี้ก็รับประกันกันที่หนึ่งปีหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ชาร์จ เนาะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องชาร์จนะครับผมเครื่องชาร์จ T สามสิบ นะครับผม <laughs> ราคาเซ็ตอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะครับเครื่องปั่นไฟตัวนี้อ่าราคา complete set ที่เราจัดให้ชุดนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับผมรับประกัน หนึ่ง ปี อย่างที่ผมบอกครับรับประกันทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ตัวไดนะครับผม
โอเคครับ มันครบจบ ตัวเดียวคือจบได้หมดทุกอย่างครับ
ที่ชอบสุดคือท่อ
ใช่ครับ
<laughs>